สวัสดีครับผม พบกับผมคือเก่าแหละครับ โปรตุเกสงานสวนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พามาหาเห็ดครับ ไปหาเห็ดอยู่ป่ายูคาเนาะครับเนาะ กะอันนี้บรรยากาศก่อนขึ้นป่ายูคานะครับ ก็จะเป็นป่าสนนะครับเนาะ ป่าสนป่าไม้ไต้ครับ นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับเนาะ ก่อนขึ้นป่าเห็ดนะครับ ป่ายูคานะครับ นี่ครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เป็นลมๆ ครับ ไปครับ ย่างไปครับ ครับ ป่าสนนะครับนะ สนน้ำมันนะครับ ไม้ไต้บ้านเฮาครับ นี่ก็ไปใกล้สิฮอดแล้วครับ ป่ายูคานะครับเนาะ ครับ ป่าเห็ดเฮาครับ เดี๋ยวเฮาเข้าไปหาเห็ดทางในนะครับเนาะ นี่ครับ เจอแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ย ดอกใหญ่เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ อ้าย ดอกบักอย่างใหญ่ครับ เบิ่งครับ นี่ นี่ครับ เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งยักษ์เหลืองลำดำครับผม โอ้โห ดอกบักเยียบเลยครับ นี่ครับ หาต่อนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศภายในนะครับเนาะ เบิ่งครับ เขียวๆ นี่เป็นเฟิร์นนะครับ เป็นเฟิร์น เป็นเฟิร์นนะครับ ป่าเห็ดภายในนะครับเนาะ ครับ นี่ครับ มันนี่เป็นเฟิร์นจังซี่ครับ นี่ นี่ครับ เป็นตะไคร่น้ำเนาะครับเนาะ เป็นเฟิร์น เป็นหยังครับ เขียวๆ นี่ครับ เห็ดมันก็เลยเกิดดีครับ นี่ครับ ไปหากันต่อนะครับเนาะ อ๋อ เพื่อนพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ เห็ดหน้ามุมครับ เบิ่งครับ ออกคักออกแน่ครับ พุ้นอะ ออกเป็นเส้นเป็นสายเลยครับ ปาดโถ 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 พุ้นนะครับ เป็นดอกจีดอกงามๆ ครับพุ้น นี่ครับ มันแบ่งครับ ว้า ปาดโถ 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 ออกคักออกแน่อีหลีนะครับ ไม่เป็นเว้าเด้ครับ ว้า แม่นหมดครับ พุ้น พุ้นครับ ปาด ดอกจีดอกนี่มันพุ้น ออกเป็นสายเลยครับพี่น้อง ว้า ปาด ว้า แม่นหมดครับพี่น้อง เพี้ยครับ โอ้ ออกคักออกเนี่ย เพี้ยครับ ออกเป็นป่าเลยครับ ปาดโถ ปาดโถ คือหลายคักหลายเนี่ยพี่น้อง โอ้โถ นี่ครับ ภายในป่ายูคานะครับ ป่าเห็ดนะครับเนาะ ไปกันต่อครับ ครับผมเห็ดละโงกเหลืองครับ ดอกบักงามๆเลยครับ นี่ครับไข่มันครับ ถัดกันมานี่ครับนี่อีกดอกหนึงครับ มาทางนี้ครับนี่อีกดอกหนึงครับ ปาดอันนี้ก็ไข่มันครับ นี่แหละครับเห็ดมันออกเป็นหมู่เลยครับ นี่อีกดอกหนึงครับ ไข่มันครับ ปะโถหลายคักหลายเนี่ยใช่ปะ ยอดเลยครับ ครับผม ไปกันต่อครับ ไข่เห็ดตะไคร้ครับ สุดยอดเลยครับ ผมว่ามันต้องเป็นเห็ดตะไคร้แท้ๆแหละครับ มันหอมไหมครับนี่ไหม มาถัดมาครับนี่ครับ เห็ดหน้ามุมครับ โอ้หมาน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 ครับผมหมานคักมื้อนี้ครับบ่ได้เอาถุงมา สุดยอดเลยครับ ไปกันต่อครับ นี่ครับเจออีกดอกหนึ่งครับเห็ดเผิงครับผม เห็ดเผิงยักษ์เหลืองหลังดำครับดอกจีจีครับผม นี่ครับ นี่ครับ ดอกนี้กำลังจีเลยครับ ดอกจูมมันนะครับเนาะ นี่ครับ ปาดบุระครับ ดอกบักยังไงครับดอกนี่คะแนนดอกจีมันนะครับเนี่ย ปาด นี่ครับ เป็นไงครับนี่ครับ โอ้ยดอกยังไงครับ นี่ครับ สวยงามครับจัดไปอีกหนึ่งดอกครับผม กา หากันต่อครับ นี่ครับ บรรยากาศป่ายูคาครับสั้นสั่งหลางโบหกนะครับเนาะ เบิ่งเอาไปสอดเมืดแล้วครับ บ่หกครับ ไปกันต่อครับ ภายในป่าเห็ดนะครับเนาะ ลมลื่นครับบ่แดดบ่ฮ้อนครับ อากาศกำลังดีครับผม นี่ครับมันจะเป็นเฟิร์นจริงๆนะครับเนาะเขียวๆนี่เนาะ เห็ดมันจะเกิดดีครับนี่ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ อันครับดอกหนึงครับ เจอแล้วครับ ดอกบักใหญ่เลยครับนี่ครับ เห็ดหน้ามุมหน้าเมาครับ นี่ครับ โอ้มันเน่าแล้วครับดอกนี้ โอ้เน่าแล้วครับเห็นบ่แมงกัดกินครับ เห็ดหน้ามุมหน้าเมาครับ สายพันธุ์ใหญ่นะครับเนาะอันนี้ ครับ มันเน่าแล้วครับมาดอกนี้ นี่ครับ มันเสียแล้วกินบ่ได้ครับผม เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ นี่ครับพี่น้องมันเห็ดอีหยังครับนี่ แม่นเห็ดละโงกบ่ครับ นี่ครับ ห้อยอันแมงกินอยู่ครับนี่ เห็นบ่ครับ แมงกินอยู่นะครับ เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อนนะครับเนาะ เป็นเห็ดอิหยังครับ นี่ครับ เห็ดละโงกบ่เหรอครับ เห็ดอิหยังเหรอ นี่ครับ มีแมงกินอยู่นี่ เห็นบ่ โตมันนี่ครับ อยู่ทางในนี่ครับ กินได้เด้นี่ครับเนาะ เห็ดตะไคก็บ่แม่น เห็ดตะไคบ่เหรอ นี่ครับ ไว้ก่อนเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นเห็ดละโงกหรือเห็ดอิหยังเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ครับ นี่ อันนี้เห็ดอิหยังครับนี่พี่น้อง โอ้ย นี่ครับ กินได้บ่เหรอ โอ้ นี่ครับ ไข่เห็ดครับ พี่น้อง นี่ครับ ไข่เห็ดละโงกเหรอครับ ผมว่านี่ เนี่ย แม่นมันเหรอครับนี่ ว่าหันนี่ก็สิแม่นเหรอครับ โอ้ เป็นไข่เลยครับนี่ครับ เห็นไหม แม่นเหรอครับนี่ โอ้ นี่ครับ ไข่งามๆเลยครับ สุดยอดครับผม จัดไป มีอีกอันหนึ่งครับนี่ โอ้ อันนี้ หอยหยังกินบ่นี่ครับนี่ ป๊าด เจาะกินไข่มันเลยไหม ป๊าด เสียดายเด้ ครับ นี่ครับ ป่ายูคานะครับเนาะ ไปกันต่อครับ พ้ออีกไข่หนึ่งแล้วครับ นี่ครับ ไข่เห็ดละโงกครับ โอ้ย นี่ครับ ครับ มันก็สิมีเฟิร์นนะครับเนาะ อากาศมันชื้นครับ นี่ครับ ฮอยแมงกินครับผม แมงกินได้ คนก็กินได้เนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้บ่ได้เอาถุงมาครับ ย่างมาส่องเบิ่งซื่อๆครับ ว่าบ่คิดว่ามันสิมีเห็ดหลายปานนี้ครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในนะครับเนาะ ครับ ไปกันต่อครับ ที่ไปหามาได้ครับผม กะบ่ได้เอาถุงมาครับมื้อนี้ ได้สามสี่ดอก ห้าดอกครับ นี่ครับ ได้ดอกใหญ่ๆ ดอกจีครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเห็ดตะไคครับตัวนี้ ดมเบิ่งมันเป็นหอมๆไหมครับ นี่ครับ นี่ก็เห็ดเผิ้งยักษ์เหลืองหลังดำครับ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มันครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับเนาะ เขียวๆ ปกคลุมไปด้วยเฟิร์นนะครับเนาะ บรรยากาศป่าเห็ดครับ นี่ครับ มาหาเห็ดก็หากันนำจังซี่แหละครับ คล้ายๆบ้านเฮานะครับ แต่ว่าอยู่นี่มันเป็นอากาศมันชื้นนะครับเนาะ เป็นใบเป็นเฟิร์นเป็นหยังครับ มันเหมาะกับเห็ดที่ออกนะครับเนาะ กะมื้อนี้กะ พอส่ำนี้นะครับเนาะ จังใดก็ฝากติดตามนะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม